มาครับวันนี้จะพาทุกคนมาเดินตลาด Top หนองจอกกันนะคะบอกเลยว่าตลาดนี้เนี่ยของกินฮาลาลคือเยอะมากนะครับทั้งหอยทอดเอ่ยและนี่คือร้านข้าวปลาสบะจากนินีปลาสบะย่างนะครับและมีวัฟเฟิลจากร้านเดอะบังวัฟเฟิลด้วยขนมครกสิงคโปร์ก็มาเหมือนกันนะปลาหมึกย่างชิ้นโตๆบอกเลยตอนเขาย่างนี่คือหอมมากยูซุปก็แอบถ่ายเนาะและไปเจอน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาสีน้ำจิ้มคือแซ่บมากเมื่อราดกับตัวปลาหมึกนะบอกเลยกินเพลินจริงๆ